ของกับผมเลยครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
หวยหวานสถานหลงครับ
โอ้โห
เองสุดยอดมาก
มาขอผ่านทางจิม
จะขอผ่านทางจะบอกว่าทางของจิ๋มเนี่ยนะ
ยินดีให้ ครับ
มันไม่ใช่ทางธรรมดาดานะคะ
ธรรมดาก็พอ
ดาสระอาดาค่ะ
มันเป็นทางยังไงครับ
ทางของจิ๋มเนี่ยเป็นทางลูกรังค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอิร์ธอดใจไม่ไหว
บ้านไหน
มึงชื่อควย
มันชื่อขวยไม่ใช่เหรอ
เออ
ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธจิม
ทำไมคะ
ถ้าไม่รังเกียจพาขวยไปผ่านทางจิมหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
ไปแล้วครับจิม
ก็ค่อยๆไปนะคะพี่
ไปครับ
โอ้โห
หลุมมันเยอะ
โอ้โห
และไอ้ควยเอาจริงด้วย
เฮ้ย
ระวังคุณขวยจะตกทางของจิ๋มนะคะแหม
ไอ้ควย
แอ๊กจังเลยมา
พี่เจ๊
ทำไม
หายดึงขวยจะได้
กางเกงเออไป
ไปแล้วเพื่อน
คุณ
จะไว้ใจได้หรือเปล่าฮะ
ไว้ใจได้อยู่แล้ว
จะไว้ใจได้ยังไง
ต้องขอโทษแทนเพชรนินด้วยแต่ว่าเพื่อนเรานะไว้ใจได้นี่คุณยังโกรธอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ก็โกรธนะสิ
อ้าว
คนของท่านเป็นชาวต่างบ้านต่างเมืองจะไว้ใจได้ยังไงที่สำคัญยังมาดูถูกเรา เป็นหญิงแท้ๆยังไม่ให้เกียรติกันเลย
หน้าตาผมดูไว้ใจไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้มาก
<laughs> นี่ถ้าคุณโกรธนะเอางี้ไหมล่ะผมจะให้คุณตบหน้าผมหนึ่งครั้ง แล้วคุณต้องหายโกรธนะ
ก็ได้ ถ้าอยากจะลองดีฉันก็มีดีให้ลองเหมือนกันนั่นแหละ
ลองดูเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห
อย่านะ
อย่าเลย
เฮ้ยอย่าปล่อยหนูนะ ขนลุกไปหมดแล้ว
โอ้ไม่ได้เกี่ยวนานเลยคิดถึงไม่ปล่อยได้ไหม
ไม่ได้นะเขาเป็นสาวนะเสียหายหมดนะมากอดเขาได้ยังไง
เออเหรอ
ไม่ได้เลย
จริงใจไม่ไกลกาเออเออเอยพูดมาจากใจ
เชื่อได้เหรอ
พี่รักจึงบอก
เพราะว่าพี่เอสเจ้าชู้
พี่
นะ
ว่านอกคงใน ไม่รักเล่นมันเช่นใครๆน้องจงรับไว้อย่าได้ตัดรอน
จริงใจไม่ไกลกา เอ้ย พี่แง่งอ
มันติดแมสอ่ะ
โสดจริงจริงใจ ไม่เคยรักใคร มาก่อนด้วยความภักดีไม่มีหลับซ่อน ไม่มีคำวอนไม่เอา จริง
เจ้าอย่ากลัวว่าพี่จะมัวหรือเมา
จริงนะ
เราอย่าไม่เอาไม่เอาจริงจริง
ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริงด้วยเกียรติของจริงทุกสิ่งสดใส
จริงใจไม่ไกลกาเออเออเออเอยน้องอย่าผลักไส ถ้ารักจริงจัง
สาบานนะ
สองเราร่วมทา กันได้
อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไปแม้พี่จริงใจ น้องไม่ไก่กา
ถ้าจริงใจแล้วต้องหอมหนึ่งทีด้วย
หอมไปเถอะมันติดเม็ด
ติดแมสไม่กลัวหรอกกลัวไอ้บิ๊กดูอยู่อะดิ
บ้าพี่บิ๊กไหนอะหนูไม่รู้จักเลย เชื่อได้แน่นะ
เชื่อได้ เจ้าอย่ากลัวพี่จะมัวหรือเมาเหล้ายาไม่เอาไม่เอาจริงจริง
จริงเหรอ ส่วนตัวน้องรับรองว่าพูดจริงไม่เกียคงอิงทุกสิ่งสดใส
จริงใจไม่ไก่กาเออเงอเงยน้องอย่าผลักไส ถ้ารักจริงจังสองเราร่วมทางกันได้
จริงหรือ อย่าไปเพื่อมาและอย่ามาเพื่อไป แม้พี่จริงใจ น้องไม่ ไก่กา
ชื่นใจ
ตายแล้ว นี่ ถ้ารักเขาจริงอ่ะ ตัวเองก็มาขอเขาสิ
พี่เลิกเจ้าชู้แล้ว
เหรอ
รักเดียวใจเดียว
เลิกมา2 ชั่วโมงเลยใช่ไหม
<laughs> เลิกตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวก่อนเลยศรีสุชาติ
ฮะ
อย่าว่าแต่เราสองคนเลยแล้วเสด็จแม่หญิงน่ะพากันไปดูทางที่ไหนยังไม่มาเลยเนี่ย
เออจริงๆด้วยแต่ว่าเฉลิมรัตน์เนี่ยไว้ใจได้นะ
เออ
ไม่น่าจะทำอะไรหรอกพี่ไว้ใจได้จริง
ไว้ใจได้แน่เหรอ
เดือนแรม
ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้
ทางของคุณ
เหลิม แลมต้องขอโทษนะ
ทำไมครับ
คือทางอะมันรกมันเก่าไปหน่อยอะ
อ๋อ
เอาไว้เหลิมมาทีหลังอะเดี๋ยวแลมจะถังให้เตือนเลย
ไม่เป็นไรแค่นี้เหลิมก็พอใจแล้ว
เดี๋ยว
จริงเหรอ
ฮะ
เสด็จแม่และพระพี่เลี้ยงของฉันละเบคะ หายไปไหนฮะ
ไอ้เหลิม
แม่ไม่เห็นเลยลูก
มึงจูบกันไม่ถอดแมสเลยเหรอ
ไม่ทันถอย
ไม่เดี๋ยวกลัวติดโควิด
ไม่ได้ตรงนี้เขาโควิดเขาให้รักษาระยะห่าง
อนามัยน่าดูเลยพวกคุณเอ้ย
มาดูคู่นี้เลยไปไหน
ไม่รู้ 16 ที แห่งความหลัง
เสียงมาก่อนแล้ว
ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและคมคืน16 ที ลมลุกคุกคานก็จิมนั้นมีของดี
โหยังแอคอยู่เลย
เลยจัด16 ที บนทางลูกหลัง
น้องยังไม่พอ น้องขอ อีกที
อีกทีได้ไหมคะพี่
โอ้โห
อีกที
ไม่ไหวแล้ว
ฉันเก่งไหมแม่ มึงจะแอคทำไมเนี่ย
หม่อมฉันว่ารีบแยกย้ายเถอะเพคะ
เออพี่มีเรื่องจะบอกพี่ต้องไปทำศึกกับสุรศรีราชา
เดี๋ยวจะรีบมานะ
พี่ให้สัญญากับเจ้าถ้าเสร็จศึกพี่จะกลับมาขอเจ้าแต่งงานนะ
หม่อมฉันขอให้มีชัยชนะกลับมาโชคดีนะเพคะ
ไปไหนอ่ะต้องกลับมานะ
รอพี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมา
ไปด้วย
พี่ไปนะ
ไปก่อนนะดูแลตัวเองด้วยนะ
ไปเพคะโชคดี
บอกจะไปหอมทีไม่ได้เหรอ
เริ่ม
ไม่อยากไปเลย
ลืมไปหรือเปล่า
อะ
เราต้องไปทำศึกนะ
ไปคนเดียวก่อนได้ไหม
เฮ้ย
เออไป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 
ไอ้ควาย เอ็งไปกับเราไปไปวะ เฮ้ยเหมยอยู่นี่ ไป ฉันเก่งไหม
เหตุการณ์ในท้องเรื่องหัวใจศิลาจะเป็นไปอย่างไร จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับมาทางด้านสุริฉัน
พี่เสือนะพี่เสือ
ตอนนี้ต้องมา แต่งตัวเป็นหญิงแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ดูสิ ไม่มาช่วยสุริฉันเลย
หลอกกันได้นะสุริชันนะ
อะไรฮะ
เป็นผู้หญิงแล้วบอกเป็นผู้ชายแม้พอแต่งตัวผู้หญิงก็สวยเชียว
ต้องมายุ่งเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะไปไหน
มาทำงานกู
ทำงานอะไร
กูจะมาทำงานมึงไม่ต้องรู้หรอก
กูไม่ให้เข้า
ฮะ
กูไม่ให้เข้าไป
ทำไมกูจะเข้าไม่ได้
กูไม่ให้เข้า
กูมีกุญแจ
มึง กูก็ไม่ให้เข้า
เฮ้ยกู
มึงเป็นใครมึงเป็นใคร
ได้รับหน้าที่มา
กูเป็นทหารนะเว้ย
มึงเป็นทหาร
เออ
เข้าไปเลยในเสือก
นั่นไงเห็นไหม
ตอนนี้สุริฉันอยู่ข้างในแล้ว ไม่ต้องกลัวอัมพลตอนนี้เรารับในเสือกไว้เป็นทหารของเราและที่สำคัญเนี่ยเขามีตำแหน่งด้วย
เออ
ตำแหน่งอะไร
ไม่ใช่ทหารธรรมดามีถึงตำแหน่งพระพี่เมียเสือกเราแล้วไปเชิญพระพี่เมียเสือกได้เลยครับ
พระเจ้าค่ะ
มีตำแหน่งนี้ด้วยเหรอพระเจ้าค่ะ
มีสิมานี่อัมพล
ครับ
สุริชัน
อยู่กับเรา
เสียงพี่เสือก
สุริชัน
ให้ในเสือกจัดการ
พี่เสือก
เฮ้ย
พี่เสือกจริงด้วย
สุริชัน
จำฉันได้ไหม ฉันสุริชัน
จำไม่ได้
ฉันสุริชันเองพี่
สวยอ่ะ
ว่า พี่เสือก
เป็นเมียกูวะ
ตายแล้วพี่เสือกไม่พูดจาแบบนี้
<laughs> หยอกเล่นอันนี้
พี่เสือก
เจ้าเขาส่งให้พี่เดี๋ยวเป็นพ่อสื่อบอกรักให้เองเนี่ยเป็นรักกับเขาให้ได้
แล้วพี่ก็เชื่อเขาอะนะ
ก็เชื่อสิ
โถ่เอ้ยพี่เสือกนี่พี่ไม่รักฉันแล้วเหรอฮะ
ทำไมจะไม่รักเรารักที่
เอางี้ก็แล้วกัน ฉันถามพี่จริงว่าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียหรือเปล่า
อยาก
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียพี่จะต้องไปฆ่าเราสีหน้าปานให้ฉัน
แล้วถ้าเกิดกูฆ่ามันตายได้ล่ะ
ฉันไม่อยากเป็นเมียพี่เลย
ตกลง
ฆ่ามันให้ตายเลยนะ
เออไม่ต้องห่วง
ฉันอยากกลับบ้านแล้วนะพี่
ฮะ อยากกลับบ้านแล้วใช่ไหมได้เดี๋ยวพากลับไปเอง
จริงนะ
เอ้ยมึงอย่าอยู่แล้วจ้า ขอเดชะ
เฮ้ยมึงจะฆ่าพระองค์ท่านเหรอ
ใคร
มึงอ่ะ
อะไรอะไรพูดอะไรเนี่ย
ไหน
มาถือมีดมานู่นนะพระเจ้าค่ะ
ไม่มี ไม่จริงหรอก
ไหนล่ะเครื่องศาสตราวุธไม่เห็นมี
ไม่มีไม่มีมีแต่ล่วงอยู่ตรงนั้น
มันล่วงอยู่แล้ว
เป็นยังไงบ้างคุยกับสุริฉันหรือยัง
คุยแล้วพระเจ้าค่ะ
สุริฉันตกลงหรือเปล่าแต่งงานกับเราหรือเปล่า
สุริฉันบอกว่าตกลง
จริงเหรอ
ใช่
ตกลงยังไง
ตกลง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับสุริฉันเลยพระพี่เมียนึกไว้เลยว่าอยากจะได้อะไรเป็นของรางวัล
ได้เลย ของแจกหมดยัง
น่าจะหมดแล้ว
โอ้โหใกล้จะหมดแล้ว
มึงส่งชื่อไปยังกับเรา
ส่งไปแล้วสิ
สุริชัน เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าเรานรสิงห์หน้าปานไม่เคยรักใครมาก่อน แต่ว่าตอนนี้หัวใจของข้า มันเปลี่ยนแปลงไปมากเหลือเกิน จากที่เคยห้าวหาญและเหี้ยมโหด แต่ว่าตอนนี้หัวใจของข้ามันกลับอ่อนโยนขึ้นทุกวัน ความรู้สึกเหล่านั้น มันทำให้เรานึกอยากจะมีใครสักคนที่คอยอยู่เคียงข้าง คอยปลอบประโลมเรานรสิงห์หน้าปานทุกเวลา และคนคนนั้นที่ทำให้ความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนไป นั่นก็คือเจ้าสุริชัน หัวใจของเจ้า ความรักของเจ้าจะมอบให้กับเราได้หรือเปล่า สุริชัน
ลิ้นไม่มีกระดูก เจ้าอยากจะพูดอะไรเจ้าก็พูดได้ นรสิงห์หน้าปาน ชาตินี้ทั้งชาติ เจ้าจะไม่ได้ยินคำว่ารัก ที่ออกจากปากของเราสุริฉัน เราเกลียดเจ้า ได้ยินไหม
คำก็เกลียด สองคำก็เกลียด เราต้องทำอย่างไรเจ้าถึงจะยอมรับ ในตัวข้าได้สุริชัน
สิ่งที่จะลบล้างความแค้น ที่อยู่ในใจของเราสุริฉันได้ นั่นก็คือเลือด ในทรวงอกของเจ้ายังไงล่ะ
เจ้าอยากได้เลือดในทรวงอกของเราอย่างนั้นเหรอ เราจะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้ ว่าเราคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ต่อให้เจ้ามีโอกาสฆ่าเราเป็นร้อยครั้งพันครั้ง เจ้าก็คงไม่มีวันได้สมหวังหรอกสุริชัน แต่ถ้ามันเป็นความต้องการของเจ้า เพื่อแลกความรัก ที่เจ้าจะมอบให้กับข้า ก็ได้ เราจะยอมคลายเวทมนต์พระคาถา เพื่อให้เจ้าได้เห็นเลือดในทรวงอกของเรา อย่างที่เจ้าต้องการ หลังจากที่เราคลายเวทมนต์พระคาถาแล้ว สุริชัน ดาบเล่มนี้ เจ้าให้มันดื่มเลือดของเราได้เลยสุริชัน
อย่าท้านะ นรสิงห์ อย่าท้านะ
พี่อยากได้ น้องเป็นเมีย พี่ของเสียง สลัก จะขอเลือดในอุรา หากน้องคิดจะ ทำร้าย
อย่าท้านะ
ถ้าพี่ไม่ตายน้องต้องไปเป็นเมีย
จะตายแล้วจะหวังอีกเหรอ
เจ้าสัญญาได้หรือเปล่าสุริชัน
ก็ได้
เจ้าสัญญากับข้าแล้วนะ
เราให้สัญญา
ถ้า พี่ไม่ตาย น้องต้องไป เป็นเมีย อย่าให้เสีย คำพูดพี่พอใจ ให้พิสูจน์ จะขอ พูด ง่ายๆ
หยิบมีดขึ้นมาถือ
สุริฉัน
เสียงมือ ขึ้นแทง จะเห็นเลือดแดงแดงเหงือ สุดแรง สุดไหล นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วให้แน่ แน่วเสียก่อน หากกลัวตาย ใจอ่อน บอกเลิกก่อน ก็ได้ จะแทงให้ดิ่ง มิดดัง อยากรู้ ใจดำเพียงใด เราสิหน้าปาน
และแล้วสุริฉัน
โอ๊ย
จ้วงแทงไปที่ทรวงอกของพระองค์นรสิงห์
สุริฉัน
อยู่แล้ว
แล้วเธอก็วิ่งหนีจากไป
สุริฉันเราเลยด้วยโอ๊ย ในเสือก อำพลช่วยเราด้วย
เจ้าค่ะ
ในเสือก
พระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
ช่วยเราด้วย
ฝ่าบาท
แล้วจะ
ด้วยความรัก
ยังไงเนี่ย
ที่เรามีต่อสุริฉัน เราจึงยอมคลายเวทมนต์พระคาถา เพื่อแลกกับความรักที่สุริฉันจะมอบให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน เราคงไม่รอดแน่ เราเจ็บเหลือเกินในเสือก
จะต้องทำยังไงเลยพระเจ้าค่ะ
พระองค์โดนแทงเหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่แล้ว
แล้วทำไมพระองค์ไม่แทงเขาก่อนแล้ว
จะเอา มึงจะบ้าคนละแทง
เอาเหรอ
ช่วยเราด้วย
พระองค์ท่านอย่าลืมสิพระเจ้าค่ะว่าพระองค์ท่านมีคาถาที่เก่งกล้ามาก
โอ๊ย
โอ้
ย่าแพ้แค่หยิบมือเดียวสามารถสมานแผลของพระองค์ได้นะพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะ
แปลกมากในเสือก
ก็บอกฉันรู้ได้ยังไงใช่ไหม
เจ้ารู้ได้ยังไงได้ครับ
ก็ไอ้นี่มันไม่รู้
แย่จังเลย
ใช่มันไม่รู้ มันไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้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 
รู้ไหม
ไอ้นี่
ยาแพรกสามารถสมานแผลเราได้
ไปเอายาแพรกมา
อยากแพกอยากแพกอยากแพก
ใช่แล้ว นำยาแพรกมาให้เราเดี๋ยวนี้
ตาหมายขอยาแพกหน่อย
อาจิบผ่านมันลงมาโลอย่างเดียว
มาแล้วพระเจ้า นี่พระเจ้า
โธ่ นอกจากไม่รู้แล้วยังเล่นไม่สมจริงอีกต่างหาก
มึงเอายาอะไรมา
ขอบใจเจ้ามากนะ
ติงต่างเราเซ่
โอ้โหไอ้ติ๊งทอง
สา โอ เพียง
ถ้าไม่น่าเชื่อหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับท่านผู้ชม
เราหายแล้วในเสือก
โอ้โห
ขอบใจเจ้ามากนะ
พระเจ้าค่ะ
เจ้าแสนรู้จริงๆเลย
โอ้โหช่วยเรา
เยี่ยม
สุริฉันสัญญากับเราเอาไว้ ถ้าหากว่าเราไม่ตาย สุริฉันจะยอมแต่งงานกับเรานางสิงห์หน้าปาน
อ้าวจริงหรือเปล่าเนี่ย
สุริฉันรอเราด้วย
เดี๋ยว
เจ้าต้องมาแต่งงานกับข้า
เดี๋ยวเราจะไปตามให้พระองค์ท่านรออยู่นี่แหละพระเจ้าค่ะ
พาสุริฉันมาให้ได้นะ
ไม่ต้องห่วง
อีกแค่10 นาที
เอาละครับ
ได้
พามาให้ได้
เจ้าเสือก รีบมุ่งหน้า ไปหาสุริฉัน เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ย้อนกลับมาทางด้านสุริฉัน
ไม่รู้ว่าป่านนี้ ว่านรสิงห์จะเป็นยังไงบ้าง
หลังจากทำร้าย
สารเลย
องค์นรสิงห์
สุริชัน
ทำอะไรฮะ
สุริชัน
เอาละครับ
ว่าไง
เอาสิ่งหน้าปานสงสวรรคตแล้ว
สวัสดีเอ้าไปด้วย
เฮ้ยยังไปไม่ได้
ทำไม
ผียังไม่รู้ตัวเลย
รอฉันด้วยพี่เสือ
เอา เฮ้ เอาละครับ ความสนุกยังอยู่ครับพี่น้อง ย้อนกลับมาทางด้านขององค์นรสิงห์ ชมบทบาทจากพระเอกศรรามกันต่อ
เอาเร็ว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 
นอนนอน
อะไรอ่ะ
นอนเลย
นอน
นอนอะไรเรายังไลฟ์ไม่จบเลย
เฮ้ยเหลืออีกหน่อยเดี๋ยวนอนรีบนอนเฮ้ย
เอ้ ย เอ้า
นอน
กลับกันไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
ยัง
ยัง
กองอยู่นี่
อะไรให้นอนทำไมล่ะสุริฉันมาหรือยัง
มาแล้ว
ตามมาแล้วพระเจ้าค่ะ
กำลังมาแล้วก่อนฉันบอกว่าพระองค์ท่านทรงสวรรคตตอนนี้ให้สุริฉันนั้นมากราบศพ
จริงเหรอ
นอนเลยนอนเลย
เอาผ้ามาแล้วเอาผ้ามา
สุริฉัน
ฮะ นรสิงห์เป็นไงบ้าง
สุริทันมองเห็นพระองค์นรสิงห์หน้าปาน
โอ้
คิดว่าพระองค์นั้นสิ้นพระชนม์เสียแล้วด้วยน้ำมือของเธอ
นรสิงห์
ถึงกับต้องหลั่งน้ำตา
ฉันขอโทษ
สุริฉัน
ไม่ได้ตั้งใจ
เจ้ามาหาข้าแล้ว
ฉันขอโทษนะ
จะมาแต่งงานกับข้าแล้วใช่ไหมสุริฉัน
เฮ้ย
ฮะ
ป้าบ้าน
สุริฉัน
มึงเอาผ้ามาไหมอ่ะ
กูก็เล่นตามล็อกกันแท้ ไอ้จิ๊บฝ่ายก็จะเลิกอยู่แล้วพอ
เฮ้ย แล้วสุริฉันมาแต่งงานกับเราก่อน
เดี๋ยว
สุริฉันกลัวอะไรอะ
เขากลัวผีอะจิ
อะไรแปลกมากคนอะไรกลัวผี
เอา
แล้วจะให้ทำยังไงอะ
อย่างนี้เขายังไม่รู้ว่าเราตาจริงหรือตาปลอมเราหลอกเขาหลอกเขา
ฮะ
เราหลอกเขา
จะต้องหลอกสุริฉัน
หลอกผีกุมารทองไปเลย
กุมารทองน่ารักหรือเปล่า
น่ารักมากเลย
หลอกยังไงจะได้ทำเลยเร็ว
ลอเล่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 
ๆอะไรไหนลองดู สุริฉัน
เสียงกุมารทองด้วย
ล่อแร่ล่อแร่ล่อแร่ล่อ
ไวไป
เวลาจะหมดแล้ว
อ๋อ
โถ่ไอ้ผีปัญญาอ่อน
ไม่เห็นกลัวเลย
เราพูดเลยเราพูดเลย
พูดยังไง
พูดแบบเยอะๆยันๆแบบผีอะ
ได้
สุริฉันจ้า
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 นรสิงห์ตายไปแล้ว
นรสิงห์ตายไปแล้ว
จ้าจ้า
วิญญาณยังไม่ไปพูดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดละดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
ไปวิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณของนรสิงห์
วิญญาณของนรสิงห์
ยังวนเวียนอยู่แถวแถวเล้าหมู
หมูไม่เกี่ยวอะไรนะ
ผีหิว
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 ไม่หิว
ผิวบาง
อย่าทำอะไรสุริชันเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพูดเอง
สุริชันขอโทษนะ
สุริฉัน
จ้า
เรานรสิงห์ตายไปแล้ว แต่เรายังรักสุริฉันอยู่
โอ้ไม่ต้อง
ถ้าอยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง มาหอมผี
ไม่เอา
มาหอมผี ทำไม
จูบผี
หอมผี
จูบผี
ทำไมเล่า
ไม่หอมผีนะ
ทำไมอ่ะ
หอมผีไม่สวย
ไม่สวยยังไง
มันแบบว่า จะพูดเป็นภาพให้เห็นยังไงดี ไม่เอาเก็บไว้
ไม่เอายังไงก็ไม่หอม
ไม่
จูบผีไม่อะไร
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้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 
ไม่พูดอะไรกับเขาเลย สุริฉันต้องมาจูบผี
ไม่ก็บอกว่าไม่ไง
ไม่งั้นเราจะพาเจ้าไปอยู่ด้วย
ไม่เอา
หนึ่ง
ไม่
สอง
บอกว่าไม่
สามไป
กาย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 
พอ
มาเลย
มึงเชื่อกูเด็กคนเขารอดูน้องปอยหอมสอนรามกันเยอะเลย
ทำไม วันนี้ไม่มีใครจ้าง
อ้าว
พอ
นี่อะไรกันเนี่ย
ยังไงอะ
ฮะ
ผีไม่ทันผีมัวแอคจะปะเหลือไปยันหาซะแล้ว
มึงก็ลืม
สุริฉัน
นี่เป็นผีจริงหรือเปล่าอย่าเข้ามานะ
ใจเย็นๆก่อนเรายังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ใช่นี่ลองจับเห็นไหม
โอ้
เรายังไม่ตายผีหายแล้ว
ผีหาย
ผีหาย
ผีหายก็
ใช่
ผายลม
อะไร
มึงไปผายทำไม
ผายลมเนี่ยปวดทั้งตด
นี่
เรายังไม่ตาย
เล่นอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยโอ๊ย
รู้ไหมว่าคนอื่นเขาเป็นห่วงเนี่ย
แต่เกือบตายนะรู้หรือเปล่า
สุริชันขอโทษนะ
โชคดีนะที่ย่าแพรกสามารถสมานแผลเราได้ สุริฉัน เรามาทวงสัญญาเรานรสิงห์หน้าปรางไม่ตาย
สัญญาตอนไหน
สุริฉันต้องแต่งงานกับเรานะรู้หรือเปล่า รู้ไหมว่าคิดถึง
แต่งก็ได้
ฮะ
แต่งก็ได้ไง
ตกลงแล้วนะ
ไม่กลัวแล้วใช่ไหม
เขาว่า บุพเพมา คู่กันเคยคิดว่าไม่สำคัญกับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลกทั้งที่อยู่กันห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม เหตุใดจึงมาเจอกัน เรียกร้องจังอยากเห็น หน้าเธอนานนาน
ก็เหมือนมีสุข ลืมทุกข์ลืมความร้าวรานเหมือนใจเสพติดยิ้มหวานกลับบ้านยังนอนละเมอ ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย
แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คล้ายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา อยากรู้ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา มีคนคนหนึ่ง
เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอ ได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ ในหนึ่งวันฉันเจอผู้คนมากมา
แต่
ย
ว่าทำไม
ทำไม
ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
ไม่เชื่อหรอก
อา การแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คล้ายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนานมา อยากรู้ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่ห่วงใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา มีคนคนหนึ่ง
เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ แค่เพียงได้สบสายตา
จะรู้ว่าฉัน รักเธอ
นี่
ทำไมเล่า
นี่ขอมาแล้วนะ
คนเขารอดูอยู่ ขอบคุณผู้ชม ที่ นั่งมอง และขอบคุณ ถึงท่อง เที่ยวไทย
หมดเวลาทำการแสดงครับขอได้รับความขอบคุณ
หมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแวะหาเวลาพบกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ชั่วโมงรักมีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเสี้ยวเดียว ลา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 สอนรามขอลา ลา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 น้ำเพชรขอลา
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงลิเกจากคณะศรรามน้ำเพชรนะครับจากการดำเนินงานโครงการลิเกไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะครับซึ่งจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับภายใต้โครงการท่องเที่ยว Lifestyle Travel at ภาคเหนือนะครับเริ่มจากจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดสุโขทัยจังหวัดพิจิตรและปิดท้ายวันนี้นะครับจัดให้แก่จังหวัดนครสวรรค์นะครับโครงการดีๆที่จัดขึ้นครั้งนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับได้มีความสุขเพลิดเพลินและก็ผ่อนคลายในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับในยุค New Normal ไม่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดนะครับท่านอยู่ที่บ้านก็สามารถดูลิเกได้ผ่านเพจลิเกไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมสมกับชื่อโครงการจริงๆเลยนะครับและหวังอย่างยิ่งนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ทุเลาเบาบางลงแล้วนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะมีโครงการดีๆเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยเต็มรูปแบบเพื่อพี่น้องชาวไทยได้มีความสุขโครงการนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคเหนือที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับทำให้รู้จักของดีของเด่นในแต่ละจังหวัดมากขึ้นฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจลิเกไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมท่านจะได้ติดตามทุกความเคลื่อนไหวโครงการต่างๆของททท.ในซีซั่นต่อไปด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับศรรามน้ำเพชรและทีมงานทุกคนนะครับขอให้แฟนคลับทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและโชคดีมีความสุขกันทุกคนลาและสวัสดีครับ